สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New More ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย เรื่องราวทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ คุณตูนได้นัดเพื่อนสองคนมานั่งดูฟุตบอลด้วยกัน เพื่อนสองคนของคุณตูนชื่อ คุณนอและคุณเอก ทั้งสามได้นั่งรอฟุตบอลกันจนถึงเวลาประมาณหนึ่ง แล้วคุณเอกก็เอ่ยขึ้นมาว่าหิว เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน และคุณเอกก็อาสาไปซื้อของเอง เพราะมีความอาวุโสน้อยสุด โดยยืมรถของคุณนอไปซื้อ ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ ซึ่งจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ จนผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาที คุณเอกก็ยังไม่มา จนฟุตบอลหมดครึ่งแรกไปแล้วก็ยังไม่มา คุณนอจึงโทรหาคุณเอก คุณเอกก็บอกว่าทำธุระอยู่ ก็นั่งรอกันจนฟุตบอลจบ ประมาณตีสี่เกือบตีห้าก็ยังไม่กลับมา คุณตูนและคุณนอเป็นห่วงมาก ก็เลยเดินลงไปข้างล่าง ไปเจอยามประจำหอพัก ยามบอกว่าเห็นคุณเอกเอาเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเอาเก็บไว้หน้ารถไปใส่ แล้วขี่รถออกไป คุณตูนและคุณนอก็คิดว่าคุณเอกเล่นพิเรนอะไร ทั้งสองจึงนั่งรออยู่หน้าหอพักอีกประมาณ ยี่สิบ นาที คุณนอเลยโทรหาคุณเอกอีกที โทรติดแต่ไม่มีคนรับ แล้วรถ พี ซี เอ็กซ์ ของคุณนอจะมี จี พี เอส บอกตำแหน่งอยู่ด้วย คุณนอจึงลองเปิด จี พี เอส แล้วลองค้นหาตำแหน่งของคุณเอก ปรากฏว่ารถไปอยู่ตรงถนนเส้นหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปไกล คุณตูนและคุณนอตกใจมาก กลัวว่าคุณเอกจะโดนปล้น คุณตูนก็เลยขับรถตาม จี พี เอส ไป พอขับออกไปได้สักพัก ก็ไปเจอตำรวจสายตรวจสองคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่ จึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แล้วคุณตูนก็ขอให้ตำรวจร่วมเดินทางไปด้วย พอถึงตำแหน่งตามที่ จี พี เอส ระบุ ซึ่งสองข้างทางจะเป็นป่า ถนนจะถมสูงขึ้นมาจากสองข้างทางเล็กน้อย ทุกคนจึงลงไปหาคุณเอกในป่า ตรงนั้นมืดมาก ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟเลย ต้องใช้ไฟจากมือถือส่องทางเอา และแล้วทั้งหมดก็ไปพบคุณเอกนอนสลบอยู่ในป่ารก รถก็จอดอยู่ด้านข้าง ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจ รีบเข้าไปหาแล้วตรวจดูร่างกาย จากนั้นก็พาขึ้นรถไปโรงพยาบาล พอถึงโรงพยาบาล คุณเอกก็รู้สึกตัว จึงได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่คุณเอกไปซื้อของเสร็จแล้ว ขากลับก็คิดจะกลับทางลัด ซึ่งเป็นถนนเส้นที่เล่าลือกันว่ามีคุณยายสปีด พอขี่ไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาโบกมือเรียก คุณเอกก็เลยจอดแล้วถามว่าเป็นอะไร น้องผู้หญิงบอกว่าวิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ เห็นใส่เสื้อวิน คุณเอกเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองใส่เสื้อวินอยู่ ก็เลยบอกกลับไปว่า ใช่ใช่ แล้วน้องผู้หญิงก็บอกว่าช่วยไปส่งที่ถนนสายนี้หน่อย พ่อเขาทำงานแล้วก็พักอยู่ไซต์งานก่อสร้างตรงนั้น คุณเอกบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยมาก ใส่กางเกงขายาวสีดำ ใส่เสื้อเปิดไหล่สีชมพู ผิวขาว คุณเอกก็ไปส่ง จนไปถึงที่ตนเองนอนสลบอยู่ น้องผู้หญิงบอกว่าไซต์งานก่อสร้างของพ่อเขาอยู่ข้างในนี้ แล้วบอกให้คุณเอกจอดรถตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเข้าไปทำธุระกับพ่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยไปส่งเขาที่สถานีรถไฟเลย คุณเอกบอกว่าตอนที่น้องผู้หญิงเดินเข้าไปในป่า ก็ได้ใช้แสงจากไฟหน้ารถส่องทางให้ จนน้องผู้หญิงเดินหายเข้าไปในป่าประมาณ ห้า นาที แล้วก็เดินกลับออกมา แล้วกวักมือเรียกให้คุณเอกเข้าไปหา ลักษณะเหมือนกวักมือเรียกขอความช่วยเหลือ คุณเอกก็เลยขี่รถเข้าไปหา ทางซ้ายมือเป็นไซต์งานก่อสร้างที่ทำไว้ให้คนงานพัก แต่ไม่มีไฟฟ้าเลย มีแต่ตะเกียง แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ แล้วบอกว่าช่วยด้วย พ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้ว คุณเอกจึงเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีผู้ชายนอนอยู่บนแคร่ไม้หน้าไซต์งาน แล้วก็เสียชีวิตแล้วจริงๆ น้องผู้หญิงก็ได้ถามคุณเอกว่าทำยังไงดี คุณเอกทำอะไรไม่ถูก อารมณ์ตอนแรกแค่จะมาซื้อขนม ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ น้องผู้หญิงเลยบอกให้คุณเอกช่วยนั่งเฝ้าศพพ่อเขาสักครู่ได้ไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปบ้านญาติที่อยู่ข้างใน น้องผู้หญิงก็เลยเดินถือตะเกียงเข้าไปข้างใน เวลาผ่านไปประมาณสิบนาที ก็ยังไม่กลับมา คุณเอกก็ใจไม่ดี อยู่เฝ้าศพคนเดียวก็กลัว จึงใช้ไฟมือถือส่องทางแล้วเดินตามน้องผู้หญิงเข้าไปข้างใน เดินไปได้สักพักก็เห็นยายแก่ๆคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ในความมืด คุณเอกก็ใช้ไฟส่อง แล้วยายก็หันกลับมามอง คุณเอกเห็นยายกำลังเคี้ยวกับสดๆอยู่ คุณเอกร้องด้วยความตกใจ แล้ววิ่งกลับออกมาทางเดิม แล้วเห็นศพที่นอนบนแคร่ลุกขึ้นมา แล้วพูดขึ้นว่า ไอ้หนุ่ม ตกใจอะไรวะ จากนั้นคุณเอกก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ตอนเช้าก็ได้มีตำรวจสายตรวจเข้าไปตรวจสอบที่ไซต์งานที่คุณเอกได้เข้าไป ตำรวจบอกว่าตรงนั้นไม่มีไซต์งานตั้งอยู่เลย เป็นป่าทึบๆ สอบถามคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็ได้ความว่าในนั้นเป็นป่าไม่มีไซต์งานตั้งอยู่เลย เป็นอย่างไรบ้างครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวอีกหนึ่งเรื่อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ